สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน น้องนาตาชาลูกสาว ‘พ่อฟลุค-แม่นาตาลี ฉายแววสวยเหมือนแม่ พกเอาความน่ารักน่าเอ็นดูมาแบบล้นๆสำหรับน้องนาตาชาลูกสาวตัวน้อยของนาตาลีเจียรวนนท์และฟลุคเกริกพลจนบรรดาแม่ๆต่างยกให้เป็นหนึ่งในหนูน้อยซุปตาขวัญใจคนรักเด็กแถมล่าสุดบนอินสตาแกรมของคุณแม่คนสวยก็ยังได้ปล่อยภาพเซตใหม่ของน้องนาตาชาพร้อมแนบแคปชั่นอัปเดตพัฒนาการก่อนที่หนูน้อยจะอายุครบหนึ่งขวบด้วยว่าเด็กอารมณ์ดีทะเลนขี้เล่นยิ้มหวานรักหนูนะแฮชแท็กหลงลูกวนไปซึ่งงานนี้ไม่เพียงจะมีแฟนคลับแม่ๆและคนรักเด็กเข้ามากดไลค์กดเลิฟให้กับความน่ารักน่าเอ็นดูแบบถล่มทลายเท่านั้นแต่ทุกคนยังทักเป็นเสียงเดียวกันด้วยว่าหน้าตาของน้องนาตาชานั้นทั้งสวยทั้งละมุนชวนให้ตกหลุมรักจริงๆเลยและไม่เพียงฟลุคเกริกพลนาตาลีที่เอ็นดูลูกสาวแบบหัวปักหัวปั๊มแต่ทางด้านโบชยาดาและสามีใหม่อย่างแบงค์กฤชพลรวมถึงน้องอาชิก็หลงน้องสาวมากๆภาพล่าสุดน้องนาตาชาทายาทซีพีในวัยหนึ่งขวบสี่เดือนต้องบอกเลยว่าน่ารักน่าเอ็นดูมากๆแถมยังฉายแววสวยไม่แพ้คุณแม่เลย
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก lastest newsroom dot info
ขอบคุณครับ